บ้านสวนกัญญวีสวัสดีจ้า มื้อนี้อันให้สอบถามเด้อค่ะมื้อนี้มาเพิ่มเติมอิหยังแหน่คะมื้อนี้
มาซ่อมรั้ว
ซ่อมรั้วรั้วหม้องใดคะ
ซ่อมรั้ว ซ่อมรั้วกระเบื้อง
โอ้ช่วงข้างๆนี่บ่คะ
อืมสังสังเกตสังเกตเบิ่งครับว่ามัน นี่เขามาเล็งตรงนี้นะนี่เห็นบ่มันจะเอียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ตัวนี้อยู่แล้วอยู่อยู่ตัวแล้วเพราะว่ามันมันมี มันมีกำแพงละ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้มันจะเอียงไปเห็นบ่กระเบื้องมันจะหนึ่งลงไปนี่เห็นบ่
ค่ะ
แล้วก็มาตั้งใหม่มาดึงขึ้นให้มันตรง ตรง ก่อนมันน้ำคือมันบ่มีฝั่งพู้นมันบ่ได้ถมดินเนาะ ถ้าถมดินมันจะเป็นแซนด์วิชนะ มันจะดันกันแล้วก็มันก็มันจะบ่มีปัญหาในในในจุดนี้นะ แต่ทีนี้มัน
ค่ะ
ทางฝั่งพี้บ่ได้ถมพอทีนี้ฝั่งนี้ถมข้างเดียวมันก็เลยดันฝั่งนี้มันเอียงเนาะเราก็เลยให้ช่างมาแก้เนาะช่างเราเฮ็ดอยู่ทางพู้นสองคนครับ อ่ะมาเบิ่งมา นี่ครับหลุม หลุมฝั่งพี้เนาะแต่ก่อนหน้านี้เราก็เทอยู่ดอกครับเทพื้นอยู่แต่ว่า อันนี้มัน พอเทฝั่งเดียวมันก็ดันไปฝั่งพู้นหลายกว่าก็เลยว่าให้เทสองฝั่งเลยครับฝั่งพู้นเทใหม่ล่ะขุดขุดฝั่งพี้แล้วก็ดันเสามาให้มันตรงแล้วก็เทใหม่เทอัดเข้าไปใหม่นะครับ
ค่ะ
นี่ขุดไปเรื่อย
อันนี้ต้นอิหยังคะนี่บอกพี่บอกน้องหน่อยค่ะ
ต้น มอนเบอรี่
มอลเบอร์รี่เนาะค่ะ
ต้นม่อนแหละครับม่อนบ้านนอกเราเนี่ยเพิ่นก็บ่แม่นบ้านนอกหรอกแต่ว่ามันหน่วยใหญ่อยู่บ้านนอกเราหน่วยน้อย นี่ครับ ขุดไปโอ้หลายหลุมอยู่ฝั่งนี้หลายหลุมอยู่แต่ว่า
อือฮึ
หลายเสาแต่แก้เสาเก่า
ค่ะ
จากที่เคยเทไปแล้วครับแต่ว่ามัน มันเอียงเนาะ มันเอียงที่นี่ก็ เฮ็ดให้มันตรง ขุดหลุมเท เอาปูนเทฝั่งพู้นนะครับ จากแต่ก่อนเทฝั่งเดียว เทจริงๆเทรอบแล้วครับเพราะว่าน้ำมันมาฝั่งพู้นเห็นดินมันนุ่มเนาะแล้วมันก็เสาพอเสามันหนักมันก็เอียงไปฝั่งพู้นหลายกว่า อีกอย่างหนึ่งดินฝั่งนี้มันมันอัด เข้าไปนำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเบิ่ง ฝั่งนี้ก็หลายหลายต้นเกือบทุกต้นนะครับเพราะว่า มัน ทางผีมันต่ำเนาะทางฝั่งผีมันต่ำ ครับจะขุดหลุม ขุดหลุมเนาะ ขุดหลุมแก่แก่แก่เสาเก่าแหละครับ แต่เห็นปะ มันมันก็มีบางเสาที่มันหัก มันหักไป หักเพราะว่าหยังเพราะว่า มันมีรอย รอยตรงนี้ครับ รอยบากเนาะบากให้ เอ่อเพื่อสำหรับมัดมัดลวดลวดหนาม มัดปุ๊บนี่มันเป็นรอยบาก ที่นี่ถ้าเคลื่อนย้ายมาบ่ดีจากโรงงานเอ่อจากร้าน เฮาถ้าเฮาบ่เช็คดีๆนะครับแตก นะครับ ยาม ยามสั่งของก็เอาขึ้นเอาลงก็เบิ่งนำ นำช่างนำเด้อครับ เบิ่งนำ เบิ่งนำพนักงาน
เอามาคืนเอาลง
อืม นี่ครับ จะให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่เห็นบ่รอยรอยบาก รอยบากตรงตรงลวด นี่ครับ มันจะหักครับ ถ้าเคลื่อนย้ายมาบ่ดีถ้าเคลื่อน ย้ายมาจากลานบ่ดี นี่เดี๋ยวจะมาเบิ่งครับ สร้าง ตอนนี้เห็นบ่ นี่เสานี่กะ มันก็จะเอ็น นี่ครับ มันจะเอียงมาฝั่งนี้เนาะหลายกว่า ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง สร้างเพิ่นเฮ็ด มื้อเช้าบ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันร้อนแรง มันสายแล้วเพราะเฮามากะเก้าโมงแล้ว นี่เดี๋ยวมาเบิ่งลุงเลาเฮ็ดเด้อครับเด้อการแก้แก้เสาเดิมนะครับ จากจากที่เคยฝัง เฮ็ดมาแล้วล่ะแต่ว่ามันกะ อืมโอเคได้ละลุงมาอ่ะ นี่กะ แต่ฝั่งนี่กะตรงตรงเกือบหมดอ่ะ เพราะว่า มันเป็นอีกอย่างหนึ่งมันเป็นคันแท่หน้า มันก็เป็นพื้นที่ระดับเดียวกันเนาะครับเนาะคันแท่หน้ากับกับดินผมถุผมถมขึ้นฝั่งนี่อ่ะมันสูงส่ำกับ ระดับคันแท่ มันก็เลยก็จะบ่มีปัญหาเพราะว่าถ้าเราขุดลงไปมันก็ มันก็จะมีดินมันเท่ากันครับมันจะดันอีกฝั่งหนึ่งมามาซ้ำกัน ก็จะบ่มีปัญหาขุดจั่งซี้นะครับเนาะ ฝั่งนี้ขุดแต่ก่อนก็เทปูนอยู่ครับเทตามโคนเสา แต่ที่นี่น้ำมันสูง น้ำมันขึ้นมาเนาะครับเนาะดินมันนุ่ม ฝั่งพู้นมันก็จะด้วยน้ำหนักเสาแล้วก็มันก็จะเอนไปฝั่งพู้นหลายกว่านะครับเนาะ เราก็จึงแก้โดยการ ขุดฝั่งนี้ ขุดให้มันมีช่องว่าง แล้วก็ผลักเข้ามานะครับเนาะ ผลักเข้ามาให้มันตรงให้มันมีช่องว่างฝั่งนี้พื้นที่เห็นบ่ ผลักเข้ามาปุ๊บแล้วก็เอาปูนอัดฝั่งพู้น นะครับ พอมันตรงแล้วก็ปูนอัดให้มันดันไว้ แล้วก็ค่อยมาเทอีกนะครับนี่เทฝั่งนี้ฝั่งว่างๆเทอีกเทเข้าไปอีก ก็คือจบ จากนั้นก็คือ ก็คือเรียงกระเบื้องใหม่ นะครับ หมายถึงว่า มันมันพากระเบื้องไปนำนะครับ อ่า แต่ก่อนเอากระเบื้องเอากระเบื้องเห็นบ่ กระเบื้อง ที่มัน เอากระเบื้องมาพิงพิงลวดไว้ อ่า ลวดจะตึงกับเสา ตึงอยู่กับเสาเด้อครับนี่ อ่าลวดตึงกับเสาพอตึงกับเสาแล้วก็เอากระเบื้องฝังกระเบื้องฝังกระเบื้องลงแล้วก็มามามัดใส่นี่ครับมามัดใส่ ใส่ลวดอีกเทื่ออ่ามันก็จะเป็นแนวเดียวกัน ปึ๊บเห็นปะแนวเดียวกันปึ๊บที่นี่ เสามันเอ็นครับเสามันเอ็นพอเสามันเอ็นมันก็พากระเบื้องเอ็นไปนำเนี่ย กระเบื้องส่วนนี้มันก็เอ็นไปนำ เราก็เลยต้องมาแก้เสาแล้วก็แก้กระเบื้องตามตามหลังเนาะครับเนาะ